เจริญพรท่านผู้ชม วันนี้จะนำภาพเหตุการณ์วันนี้เมื่ออดีต ซึ่งตรงกับวันที่ 13 มีนาคม 2560 อาตมาได้ไปพบเจอ การละเล่นเทศกาลฮอลลี่หรือว่า Happy Holi ของพี่น้องชาวเนปาล ในขณะที่อาตมากำลังไปศึกษาดูงานประเทศเนปาล สนับสนุนโดยโยมหงพัชรนันท์เรืองอนันตพัฒน์แห่งบริษัท SIS Tour and Travel และโยมเดีย วิทยาดาคงกระพันธ์ ให้ไปศึกษาดูงานเชิงลึกที่ประเทศเนปาล วันนั้นระหว่างการเดินทางไป จิตตะวัน ประเทศเนปาล ได้พบเจอกับพี่น้องชาวเนปาลกำลังละเล่น อย่างสนุกสนาน ไปชมบรรยากาศด้วยกันครับ วันที่ 13 มีนาคม 2560 ขณะที่คณะของเราเดินทางเพื่อจะไปเข้าที่พักที่จิตตะวัน ประเทศเนปาลได้พบกับพี่น้องชาวเนปาลกำลังเล่น เทศกาลเล่นสีของชาวเนปาล คล้ายๆกันกับเทศกาลสงกรานต์ของไทยเราครับท่านผู้ชม เทศกาลสงกรานต์เพราะอากาศมันร้อนได้สาดน้ำได้รดน้ำดำหัวขอพรกัน แต่ประเทศเนปาลณขณะนั้นที่อาตมากำลังไปเนี่ย อากาศอยู่ประมาณ 10 องศาเซลเซียส อากาศของเขามันเย็นถึงเย็นจัด ก็จึงมามีเทศกาลเล่นสี กันอย่างสนุกสนาน ซึ่งชาวท้องถิ่นเรียกกันว่าเทศกาล Happy Holi ครับ เทศกาลโฮลี่การเล่นสีฝุ่นเป็นวันหยุดให้เด็กเยาวชนหนุ่มสาวเฒ่าแก่ได้รื่นเริงผ่อนคลาย และนันทนาการร่วมกันมีกิจกรรมการละเล่นอย่างมากมาย เช่นร้องรำทำเพลง ปิดตาตีหม้อหรืออะไรต่างๆเป็นต้นนะครับ แต่ละแห่งมีผู้คนเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างมากมาย หลักร้อยถึงหลักหมื่น ทั้งชาวเนปาลและนักท่องเที่ยวครับ เป็นการฉลองเทศกาลร่วมกัน แต่ไม่มีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นแต่อย่างใด จึงนำภาพมาให้ชมกันครับ ขออนุโมทนาขอบคุณโยมหงพัชรนันท์เรืองอนันตพัฒน์จังหวัดภูเก็ต และโยมเดียวิทยาดาคล่องใจ จังหวัดสระแก้วที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพถวายอุปถัมภ์ในการทัศนศึกษาด้านศาสนาศิลปวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตของชาวเนปาลในครั้งนี้ไว้ณที่นี้ ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองธรรมจัดสรรให้โชคดีมีสุขรุ่งเรืองร่ำรวยตลอดกาลและนาน ขอเจริญพร